สายหึงปังนี่นลยไอพี่ห er น่อยแล้วกปิดฝาด้วยเนหึ่งปังสองเนี่ยนีาปิดฝารอบสเนี่ยจะมีรอบที่สี่รอบสามยัไม่รอบเลยใช่แต่เขาลื่นเนี um ่ยรอบสาังไม่รอบเขาจะมีรอบอีกส่วนที่เปล่าเด็กหลงบาลบุกบ้านส่วนที่เปล่าส่วนที่เปล่าเด็กโรงพยาบาลบุกบ้านรอบสามยังไม่รอบจันรอบสามก็แย่แล้วไม่จบเลยไม่จบไปเดี๋ยวกลัวรอบสามเนี่ยไม่จบบ้างสี่มาแล้ว แต่ยอดของุชมลีมันลดลงนะพี่โอเคนะตั้งแต่เล่าบนไม่เปิดอ่ะลดลงเยอะเลยเรื่องหัวสัตว์ดีแล้วอะไรนะหัวสัตว์หัวสัตว์สัตว์ดีพี่โอเคยังอ่ะเราเขาว่าไง เดี๋ยวผมเช่าห้องให้อยู่เลยทํากันทั้งวันทั้งคืนไม่ไม่ไอยู่ในห้องไม่ได้กล้าเลายทำแรอแล้วมันจะเป็นที่มีที่จะไม่ผมวิ่งละบอกว่าจริงจริมันไม่ค่อยว่างแต่แต่ผมทำให้ลูกพี่เอามาเป็นต้นแบบรักษาหัวก่อนมันเลือกกันแล้วสัญญาเงินกู้ยังอยู่ในรถผมเลยพี่ไอหาร่างนั้นว่าไงถ้ามันจ่าย งวดแรกเมื่อไหร่จริงๆถ้ามันไม่จ่ายแม่งล่อเขาไปเตะแม่งไม่ต้องผมจะไปเอาแม่งใช้ในเรื่องทางกฎหมายก่อนอันนั้นรอบนอกเท่าไหร่แต่ผมต้องการเงินไงเออซื้อสามเมียอย่าง้แถวๆรอบนอกคือเจรหาพี่นะอะไหนะเจรรหารือ เมื่อไหร่พี่ตู้จะพาทัวร์ขูบนนะทีเีไ่ไกดสักไฟไปพี่ตู้รถบัสหคันพี่ตู้ไป โรงเยียาลนี่มีคนรู้จักพี่ตุ๊กหมดไหมทั้งเมืองที่ไหนที่อุบลน่ะโอ้ยังไม่เหลือใครรู้จักพี่ตุ๊กนั้นใช่ไหมใครรู้จักรู้เพื่อนกล้าที่โรงพยาบาลจเลมันตะวันตกนะตะวันตกกล้าไปทำธุรกิจเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่จริงนะพี่ตุ๊กก็ต้องมีคนรู้จักที่อุบลน่ะก็ต้องรู้จักกันแ่ละกลับบ้านไปไม่มีรู้จักจริงๆเบอร์ไปแล้ว ไปทุกที่เลยเพื่อนีักขับเออขางน้าขับอยู่ไยากแตู่จะมลทไปท่องไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงไม่มีรู้จักเลยเลยไม่มีเพื่อนฝูงรู้จักเลยที่อยู่บนน่ะนะ้้าสาอยงนี้ก็มีตัน่าจะหมอกสงี่กัไปทำร้านลาบี่อยู่บนสักทีลาบประแดงข้งบน ลากมาแดงกุดเรือที่อุบลสาขบ้านเกิดเราลากมาแดงบ้านเกิดที่อยู่ใครจะดูแลให้อะไรบ้างญาติทงยาไม่มีลอกเขาทำเขาทำมอค้ลองเองค้างก็ยทก็ได้บอกเดี๋ยวว่าหลังที่ตัวไปแปดียวผมมีทีที่นึ่งแม่งปล่อยเสียงห่งานอรอย่างเงี้ยผมว่าผมกทที่จะทำมากมันเป็นสามแยก ก็ไม่ทำอีกเงี้เออผ่ากโกบิทก็แล้เปิดตาารใหม่เล่าบนตาดเลี้วผุดดังไหมผุดดังตอนนี้ผุดดังไปได้ดังขนาดตาดเลี้ยวมันก็ไม่มี